สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ผมยิ่งนะครับ ช่องดูพระดีครับ วันนี้ครับคลิปนี้ครับ ก็ถึงคิวเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาจีวรนะครับ เป็นเหรียญเสมาแปดรอบย้อนยุคหลวงปู่ทิมอีกเช่นเคยครับนะครับ ขออนุญาตเลยครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญของผมเองนะครับ ก็เช่ามาเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผิวไฟลงยาจีวรต่อโค้ดสารานะครับ เดี๋ยวขอขอปรับโฟกัสก่อนนะแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยไปอยู่ไหนไปอยู่ไหนอ่านะครับ นี่นะครับจะสร้างทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เป็นเหรียญภาวนาบารมีเสมาแปดรอบย้อนยุคนั่นเองนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูจมูกของหลวงหลวงปู่ก่อนนะครับ นี่รายการนี้จะต่อโค้ดสารานะครับ ตรงข้างใบหูฝั่งซ้ายของหลวงพ่อนะครับ ลงยาจีวรฉ่ำๆเลยนะครับ ส่วนตัวนะครับจะชอบเนื้อนี้เป็นพิเศษนะครับ นอกจากเนื้อเงินเนื้อนวะที่เป็นเด็ดๆแล้ว ผมว่าเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อล่างที่เก็บเช่าหาบูชานะครับ พุทธคุณเท่ากัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ในเชิงพุทธพาณิชย์เนี่ยก็เช่าง่ายปล่อยง่ายครับ เหรียญสวยมากนะนะครับ ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ รายการนี้นะครับจะสร้างทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันครับ ก็เหมือนกับเนื้อก่อนๆที่ผมลงรายละเอียดนั่นแหละครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับผมนะครับ ทั้งยันและก็ตัวอักษรนะครับนะครับทำแบบย้อนยุคจริงๆนะครับ ต้องยอมรับว่าสวยจริงๆนะครับ อันนี้คือเนื้อทองแดงนะครับ หลายท่านเห็นเนื้ออื่นแล้วก็วันนี้ก็คลิปนี้ขอให้ดูเนื้อทองแดงนะครับนะครับ ผมส่วนตัวเลยครับ ชอบเนื้อนี้มากๆนะครับ ดูคลาสสิกดีนะครับ แต่ก็มีเก็บทุกเนื้อนะครับ เนื้อเงินเนื้อนวะก็พอมีแต่ไม่มีเนื้อทองคำนะนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหลวงหน้าจมูกก่อนนี่ครับนะครับ ฝากไว้ครับอีกคลิปหนึ่งนะฮะจัดสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ท่านใดมีแบ่งปันหรือว่ามีแล้วนะครับ อยากแบ่งปันก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ด้วยหรือแอดไลน์มาคุยกันครับผมว่าได้เหรียญนี้มานะครับ มาแบ่งปันพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แอดพระดีมีแอดด้านหน้าครับผมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ผมจะเอาเนื้ออะไรมารีวิวให้ชมนั้น ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ